โอเคนะคะทุกคนกลับมาหากับผมอีกแล้ว หาของฟรีนะครับ ของฟรีในวันนี้ผมจะมาสปอยนะครับ แล้วก็มาบอกของที่ยังเหลืออยู่นะครับ ของยังเหลือก็คือถาดข้าวที่มันจะอยู่ตรงข้างหน้าด้านหน้าเรานะครับ ต้อง spin นะครับ quest ก็คือสิบนาทีแล้วมันก็จะเยอะไปเรื่อยๆนะครับ พอเรากดรับ แล้วเอ่อหนึ่ง spin ต่อหนึ่ง spin นะครับ ก็ต้องมีสาม quest ก็คือออนไลน์สิบนาทีแล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรายิ่งรับยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ Open สองร้อยเอ้ย เปิดสองร้อยไข่นะครับ เปิดอันไหนก็ได้สองร้อยไข่นะครับ ต่อหนึ่ง spin นะครับ แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ในการเปิดไข่ แล้ว quest ที่สามก็คือ ต้องฆ่าอะไรนะ มอนมอนที่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยสับแบบนี้เลยอันนี้ นี่ ได้สองคิวแล้วใช่ไหมนี่ ก็จะขึ้นสองคิว พอเราได้หนึ่ง spin แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ว่าให้เราฆ่าเท่าไหร่กี่ตัวนะครับ พอเราได้ spin มาแล้วก็กดสุ่มจนกว่าจะได้นะครับ ของฟรี ตอนนี้หมดไปเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือยี่สิบเอ็ดชิ้น โอ้โห ตะกี้เพิ่งมามียี่สิบห้าชิ้นเองหมดอย่างเยอะเลย โอเคนะครับ แล้วก็แมวนะครับ มันก็ต้อง spin เหมือนกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ผมมาสปอยของแมวลายเสือที่มันจะอยู่บนหัวแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วผมก็จะพามาหาของฟรีนี้ แต่หาไปแล้วนะครับ โอเค ใครชอบกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมมาสปอย เอ่อ สปอยของใน map นี้แล้วก็ของเก่าที่ยังเหลือใน map นี้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ใครชอบกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ